รู้อะไรจากน้องซีบ้าง
รู้อะไรอินสตาแกรมอตกอะไรอะที่เขาสอน
แล้วอินตาแกรมอตกนี่มันทำอะไรให้ม่าได้คะในชีวิตทุกวันนี้
แล้วก็ บอกว่าโพสต์รูปอะไรลงไปของรูปเราลงไปก็ได้ แล้วเพื่อนก็จะรู้จะเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ถือว่าภารกิจน้องซีนั้นสำเร็จค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะเห็นเลยว่าโลกของไอทีเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอย่างอาม่าเองหรือคุณพ่อคุณแม่เราหรือคนที่ไม่เคยรู้จักเนี่ยรู้สึกว่ามันห่างไกลตัวเหลือเกินบางทีพอเรายิ่งไม่รู้จักเราก็ยิ่งผลักดันเขาออกไปมันก็ยิ่งห่างไกลจากตัวไปเรื่อยๆแต่วันนี้พอเรามาเรียนรู้กับน้องซีเรามาฟังคนที่อธิบายได้เก่งคนเรามันก็เก่งแต่ละทางสาขากันไป
อืม อืม ครับ
แต่คนที่สามารถขึ้นมาอยู่จุดที่เป็นที่รู้จักแบบนี้ได้เพราะเขาสามารถอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
อืมครับถูกต้อง
วันนี้อยากให้น้องซีช่วยบอกเด็กๆที่ดูหนูวันนี้แล้วก็มีน้องซีเป็นไอดอลนะคะ
ครับ
ช่วงนี้วัยรุ่นปิดเทอมดูเยอะแล้ววัยรุ่นก็อยู่ในโลกของโซเชียล
อืม ถูกต้องครับ
โลกไอที
ครับ
มันก็มีสองมุมเนาะในโลกนี้
อืม
น้องซีอยากจะแนะนำอะไรเด็กๆที่อยู่ในโลกของไอทีบ้างคะ
ก็จริงๆซีชอบคำหนึ่งประโยคนี้เป็นประโยคที่แชร์กันอยู่ในออนไลน์นะคะก็คือเทคโนโลยีอ่ะคนมักจะคิดว่าชอบทำให้คนไกลมาอยู่ใกล้ได้ขึ้น
ครับ
แต่คนใกล้ๆเนี่ยพอเราใช้เทคโนโลยีเยอะก็กลับเหมือนกับอยู่ไกลออกไปเพราะเราใช้เทคโนโลยีเป็นเหมือนกำแพงกั้น
ไกล อืม ครับ
วันๆอยู่กับเขาแต่ไม่พูดอะไรมัวแต่อยู่กับจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราจะเห็นมากขึ้นในปัจจุบันซีต้องบอกว่าขนาดประเทศที่เขาเป็นคนทำอุปกรณ์พวกนี้นะคะมาขายเราอ่ะเขายังไม่ใช้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ
อืม
คือขนาดซีนั่งประชุมกับเพื่อนชาวต่างชาติหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะหยิบขึ้นมาเพื่อดู message เขาอะเขายังต้องพูดว่า I'm sorry I have I really have to pick up this call คืออย่างเช่นขอโทษจริงๆต้องรับสายนี้คือเขาจะไม่เขาจะจัดเวลาแล้วเขาก็เขาก็ไม่ทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมันมาน่ารำคาญสำหรับคนที่อยู่รอบตัวเขา
ขอโทษ
แล้ว
คือ
ครับผม
ก็ทำให้ห่าง
เขาก็ยังคงใช้ใช้ไอทีแล้วก็ใช้ชีวิตซึ่งซีว่าสำคัญมากสำหรับปัจจุบันเพราะว่าถึงแม้ไอ้เจ้าจอเนี้ยดูอะไรก็รู้ไปหมดหาอะไรก็เจอไปหมดชีวิตง่ายขึ้นไปหมดคนก็เลยรู้จักเขาเรียกว่าเบื่อไม่เป็น
ค่ะ
อืม
อืม
พอเบื่อปั๊บแป๊บเดียวเดินอยู่ก็รู้สึกเบื่อได้เหงาได้ก็หยิบขึ้นมาแล้วบางคนก็เดินตกท่อ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเคยเห็นข่าวที่พอตกท่อแล้วก็ไปฟ้องคนทำแอปว่า Google ผิดไม่ทำไมไม่ทำให้เห็นว่ามีท่ออยู่ตรงแผนที่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็
โอ้ตายแล้ว
ตาดูแต่จอ
ตาย
นี่
เป็นต้น
เหมือนสอนผมไปด้วยเลย
มันก็ โอ้
ตอนนี้
ได้ความรู้
ผมอาบน้ำลูกตอนเช้าผมยังใช้เท้าโพสรูปอยู่เลย
โอ้ย
ไม่หรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาม่าเข้าใจอาม่าเข้าใจหรอหรอมันมันติดขนาดนั้นใช่ไหม
โหต้องขอบคุณน้องซีมากๆวันนี้สอนอาม่ารู้จักอินสตาแกรม
โอ้
ว่าเป็นอะไรแล้วทำให้ผมรู้ด้วยว่าอตกคือตลาดครับผม
โอ๊ย
ขอบคุณมาก
นี่ แล้วซีเขาบอกเนี่ยบอกว่าอยากให้เทคโนโลยีทำให้โลกของคนรอบตัวเราห่างไกลเนี่ยโจ๊ก
ครับ
อืม
ได้นึกถึงภรรยงภรรยาบ้างไหมเคยมีพลาดอะไรอย่างนี้ไปบ้างไหม
เต็มเต็มอ่ะ
อ่า
เต็มเต็มเลย
คือที่ห้องนอนของผมเนี่ยพอลูกหลับกันหมดแล้วแสงไฟในห้องมืดลง
อ่าฮะ
มันจะมีแสงไฟสองมุมเล็กๆโผล่ออกมา
อ๋อเป็นไฟโคมเตียงเหรอฮะ
อยู่ใต้ผ้าห่มผัวเมียเล่นอินสตาแกรมคนละมุม
อ๋อ
ดูสิพี่เชาเป็นอย่างเงี้ย
แล้วเมียผมหิวข้าว
ฮะฮะ
ยังไง
เมียผมก็เลยบอกผม
ว่า
เออ
หิวข้าวพิมพ์ส่งตึ๊งตึ้ง
จริงเหรอ
มึงก็ลงไปกินสิ
นี่ไงนี่คือความหมายที่น้องซีพูดเลยว่าทำให้คนใกล้ดูไกล
ครับ ใช่
แต่บางทีก็อาจจะช่วยได้เพราะลูกนอนไง
อ่
ถูก
เขาเล่นอย่างนี้เพราะลูกนอนถ้าเสียงดังลูกจะตื่น
า ใช่ต้องใช้ให้เป็น
อืม
ใช่ครับ
ใช้ให้ถูกประโยชน์ทุก
ใช้ให้ถูกครับผม
แต่ก็มี
ให้ถูกกาลเทศะอย่างนี้
บางคนเขาก็เอามาใช้แบบน่ารักน่ารักนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ซีเนี่ยอย่างเวลาเรางอนกันอะคนเราเวลางอนกันเราจะไม่พูดกันด้วยคำพูด
ค่ะ เป็นยังไง อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่เขาก็จะแบบมีส่งข้อความมาในในแชท
อ่าฮะ
เหรอ
ในแอปเงี้ยแล้วก็เด้งมา
อ่า
เออ
บนจอ หรือส่งเป็นรูป
อ่า
หรือบางทีก็มาเป็นคำคมให้เราแบบเออเคารพกตัญญูบุพการีมาเป็นรูปรูปรูปเลยอย่าอย่าคิดไม่ได้
เออ เหรอ
จริงจริง
ไม่แล้วลูกก็เป็นคนสอนด้วยนะไลน์เลย
เออ ใช่แล้ว
WhatsApp นี่ปรากฏคุณพ่อคุณแม่ส่งให้เราอย่างนี้
เราขำอ่ะ ถ้าเป็นยุคก่อนเราไม่รู้ว่าเขาอยากแบบเหมือนเรียกร้องว่าเขา
บอก
อ่า
แบบอยากได้ความสนใจจากเราเงี้ยแต่แบบพอเขามาอยู่ในเทคโนโลยีอ่ะมันเลยเหมือนเพิ่มช่องทางในการสื่อสารกันระหว่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ระหว่างระหว่างเอ่อคนที่เรารักมากขึ้นถ้าเราใช้เป็นสิว่ามันก็มันก็น่ารักดีนะคะ
ค่ะ เนาะแค่นี้เอง
ครับ
อืม
ใช้เป็นเกิดประโยชน์
ครับ
ใช่
ใช้ไม่เป็นก็เกิดโทษ
ครับผม
อืม
นะคะวันนี้สุดยอดเลยขอบคุณ
ผม
ขอบคุณ
น้องซีมากๆเลยค่
มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับผ
ะ
ขอบคุณมาก
ม
ขอบคุณมากด้วย
ทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงให้น้องซีฝากผลงานสักหน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็ใครที่ชอบเรื่องไอทีนะคะซีก็พยายามทำข่าวไอทีให้ง่ายๆแบบนี้แหละค่ะก็
ค่ะ
ติดตามได้ในเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะคะช่วงของ Weekly ซี ทรี นะคะแล้วก็รายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนนะคะช่อง สาม ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็บนออนไลน์ติดตามได้ทุกวันนะคะก็โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่างมีหมดชื่อเดียวกัน
อ่า
Ceemeagain ค่ะ
อ่า
นี
และอีกค่นหนึ่งครับขาดไม่ได้
ขอมั่งขอมั่ง
เอาขอ
ฝากผลงานสักนิดนึงครับ
ขอมั่งผลงาน
ให้มา
ผลงานเวลานี้ที่ดีเด่น
ครับผม
เรารู้สึกเลยว่ามันดีเด่น
ที่ดีเด่น
อะไรแจ๋วสุดครับมาแจ๋วสุดตอน
จริง
ดีเด่นเลยครับ
นี้เลย
ๆฮะเฮงเฮงเฮง
รายการ
นี่นะครับต้องขอขอบคุณคำรับเชิญของเรานะครับเจ้าหญิงไอทีน้องซีฉัตรปวีครับ
ขอบคุณครับ
และอีกท่านหนึ่งครับขาดไม่ได้เลยคุณยายศรีนาถอาม่าจากเฮงเฮงเฮง
ค่ะมา
พี่เจ้า
เอาเอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะล่ำลากันไปในคืนนี้นะครับแน่นอนฮะช่วงนี้คนรอคอยโจ๊กรับหนึ่งกับโจ๊กโซโค
วันนี้เรื่องราวเกิดในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะเด็กนักเรียนหญิงครับจับกลุ่มกันกระโดดยางครับกระโดดกันฟาบฟาบฟาบ
ครับ
เด็กผู้ชายนั่งมองกันตาเยิ้มคุณครูผู้หญิงก็รีบเดินกันไปพวกเธอได้หยุดหยุดเลยนะหยุดเลยนี่หยุดหยุดเล่นเลยหยุดโดดยางมานี่มาคุยกับครูเธอเล่นไม่ได้นะเอ้าทำไมล่ะคะครูมันก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆอ่ะเธอกระโดดกันอย่างเงี้ยมันเห็นกางเกงในแล้วไอ้พวกนั้นมันก็นั่งมองกันตาเยิ้มเลยเห็นไหมเล่นไม่ได้ผู้ชายกางเกงในวันต่อมาจับกลุ่มกันกระโดดยางอีกครับฟาบฟาบฟาบ
อ่า
อ๋อ
เด็กผู้ชายนั่งมองกันตาเยิ้ม
อ้าว
เหมือนเดิมคุณครูก็เรียกมาเอ้าเธอนี่ฉันบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอย่ามาโดดเลยเห็นไหมมันยังมานั่งมองกันอยู่เลย
โอ้
คุณครูไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูถอดกางเกงในกันออกหมดแล้วค่ะ
ความสนุกสนานความมีสาระแล้วก็โจ๊กรอบดึกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะพบกับพวกเราได้ในทุกๆวัน
พระราชบดีครับ
เวลา
ห้าทุ่มสิบห้า
ทาง
ไทยทีวีสีช่องสามครับ
วันนี้พวกเราทั้งหมดเลยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ